สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง Jessica Jung หรือว่าเจสสิก้าอดีตสมาชิกจาก Girls' Generation นั่นเอง ในตอนนี้นะครับเจสสิก้านั้นก็ได้เข้าแข่งขันในรายการ Survival ของประเทศจีนนั่นก็คือ Sisters Who Make Waves ซีซั่นที่ สาม นั่นเอง ซึ่งรายการนี้นะครับก็จะเป็นรายการสำหรับการออดิชั่นวงเกิร์ลกรุ๊ปที่มีสมาชิกอายุ สามสิบ ปีขึ้นไป จากที่เคยเดบิวต์มาแล้วเนี่ยก็จะมาร่วมแข่งขันในรายการนี้อีกครั้ง เพื่อที่จะรวมตัวเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปแล้วก็เดบิวต์ใหม่นะครับซึ่ง Jessica Jung ของเรานั้นก็เป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันในรายการนี้เช่นกัน แต่ว่าในตอนนี้นะครับหลังจากที่รายการนั้นเริ่มออนแอร์มา ก็มีชาวเน็ตจำนวนหนึ่งนะครับที่เข้ามาวิจารณ์เจสสิก้ากับการโปรโมทรายการ ที่ตรงกันกับวันประกาศคัมแบ็กของ Girls' Generation เพื่อเฉลิมฉลองการเดบิวต์ครบรอบ สิบห้า ปีนั่นเอง วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้นะครับก็จะเป็นวันที่รายการนั้นออนแอร์เป็น อี พี แรก เจสสิก้านั้นก็ได้มีการโพสต์วิดีโอลงใน Instagram ส่วนตัวของเธอนะครับเพื่อเป็นการโปรโมทรายการ Survival นี้ ซึ่งวิดีโอตัวนั้นนะครับก็เป็นวิดีโอที่เจสสิก้าจะได้ทำการแสดงบนเวที โดยเจสสิก้านั้นสวมใส่หมวกเบเร่สีขาวพร้อมกับเดรสสั้นเป็นการแต่งตัวที่น่ารักมากๆ แล้วก็ดูเป็นลูกคุณหนูตามสไตล์ของเจสสิก้าเลย แถมยังได้มีการโชว์เต้นอีกด้วยนะครับ ซึ่งวิดีโอการเต้นนี้แฟนๆก็ออกมาชื่นชมเจสสิก้ากันว่าในคลิปวิดีโอนี้ดูเห็นไฟในตัวเจสสิก้าดูว่าเธอนั้นเนี่ยมีความสุขมากๆกับการแสดงบนเวที และก็ดูเหมือนเจสสิก้านั้นจะอยากกลับมายืนบนเวที กลับมาเปล่งประกายบนเวทีอีกครั้ง แต่ว่านอกจากแฟนๆที่ออกมาชื่นชม แล้วก็ออกมาพูดถึงการแสดงนี้ของเจสสิก้านะครับซึ่งเป็นการแสดงสั้นๆ เป็นเพียงแค่การโปรโมทรายการเท่านั้น แต่ก็ยังมีชาวเน็ตบางส่วนนะครับหลังจากที่ได้เห็นคลิปวิดีโอนี้ก็ออกมาวิจารณ์เจสสิก้าออกมาพูดถึงเจสสิก้าว่าเจสสิก้านั้นทำไมถึงโพสต์โปรโมทรายการ Survival ของตัวเอง ซึ่งเป็นช่วงเดียวกันกับการประกาศคัมแบ็กเฉลิมฉลองครบรอบ สิบห้า ปีในการเดบิวต์ของ Girls' Generation เลย ชาวเน็ตก็คอมเมนต์กันว่าเจสสิก้านั้นเลือกที่จะเดินทางออกจากเกาหลีเพื่อไปโปรโมทที่ประเทศจีนทำงานหาเงินที่ประเทศจีนและในตอนนี้ก็ยังเข้าร่วมแข่งขันเพื่อจะเดบิวต์เป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ในประเทศจีนอีก ทั้งๆที่เธอนั้นเกิดและเติบโตมาจากวงการ K-pop และก็ยังมีนะครับคอมเมนต์ของชาวเน็ตที่บอกว่าเธอนั้นเลือกโพสต์โปรโมทรวมไปถึงเลือกเข้าแข่งขันรายการ Survival ของจีนที่ออกอากาศช่วงเดียวกันกับการคัมแบ็กของ Girls' Generation เลย เธอทำแบบนี้ทำไมกัน และก็ยังมีนะครับที่บอกว่าฉันหวังว่าเธอนั้นจะไม่พูดอะไรเกี่ยวกับ Girls' Generation ในรายการ Survival ที่ประเทศจีน และหวังว่าเธอนั้นจะใช้ชื่อเสียงของตัวเองในการเติบโตที่นั่น ขอให้เธอไปได้ดีกับวงเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ที่ประเทศจีน นี่ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะครับจากชาวเน็ตที่ออกมาพูดถึงกัน แต่ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นส่วนน้อยมากๆเลย ที่เห็นว่าการโปรโมทหรือว่าการเข้าแข่งขันในรายการของเจสสิก้าในครั้งนี้ถึงเป็นเรื่องที่ไม่สมควรนะครับ แต่ว่ามีชาวเน็ตจำนวนไม่น้อยเลย ที่ออกมาพูดถึงว่าทำไมเจสสิก้าถึงไม่สมควรที่จะโพสต์โปรโมทในช่วงนี้ ทั้งๆที่เธอนั้นเนี่ยไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับ Girls' Generation หรือว่า เอส เอ็ม Entertainment แล้ว บางคนก็ถามกลับไปว่าเพราะอะไรเธอถึงไม่สมควรที่จะโพสต์ ฉันคิดว่าเธอนั้นมีไฟและอยากจะขึ้นแสดงบนเวทีต่อไป มากๆ แต่ด้วยเหตุผลอะไรต่างๆ นานาที่ทำให้เธอนั้นไม่สามารถขึ้นโปรโมทในรายการเพลงของเกาหลีได้ และทางจีนก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีแฟนคลับของเจสสิก้าจำนวนไม่น้อย ฉันคิดว่าเธอเลือกถูกแล้วที่ไปเดบิวต์และก็ทำงานที่นั่น และก็ยังมีคอมเมนต์ที่บอกว่าโซวอนแต่ละคนนั้นโตกันหมดแล้ว ฉันเชื่อว่าโซวอนนั้นแยกแยะออกว่าอะไรควรหรือไม่ควร เจสสิก้าทำแบบนี้ไม่ผิด และเธอนั้นไม่ได้เลือกที่จะโปรโมทรายการในช่วงเดียวกันกับ Girl Generation Comeback แต่ plan รายการต่างๆของทางจีนนั้นก็ได้วางแผนไว้หมดแล้ว เหมือนกันกับ plan ของ เอส เอ็ม ที่วางแผนไว้หมดแล้วเช่นกัน นี่เป็นเพียงแค่เรื่องบังเอิญมากกว่า แต่สำหรับโซวอนนั้นฉันคิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญที่ดีมากๆ ที่จะได้ติดตามทั้งเจสสิก้าและ Girl Generation ไปพร้อมๆกัน อีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับได้บอกเอาไว้ว่าชาวเน็ตที่ออกมาวิจารณ์เจสสิก้าและออกมาเดือดร้อนกับเรื่องนี้ ฉันคิดว่าพวกคุณไม่เคยแม้แต่จะเข้ามาอยู่ในด้อม และไม่เคยแม้แต่จะเป็นโซวอนเลยสักนิด ถ้าหากคุณเป็นโซวอนจริงๆ คุณควรจะดีใจด้วยซ้ำที่สมาชิกจาก Girl Generation ไม่ว่าจะเป็นเจสสิก้าหรือ Girl Generation อีก แปด คน ปล่อยผลงานออกมาให้พวกเราได้ติดตามกัน นี่ก็เป็นคอมเมนต์แล้วก็ความเห็นจากชาวเน็ตนะครับที่ออกมาพูดถึงกันเรื่องนี้สำหรับรายการ Survival ที่เจสสิก้านั้นเข้าร่วมนะครับรายการมีชื่อว่า Sisters Who Make Waves นะครับซีซั่นที่ สามสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของเจสสิก้าใครที่เป็นโซวอนและใครที่เป็น Golden Star นะครับอย่าลืมไปติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเจสสิก้าในการแข่งขันรายการนี้กันด้วย มารอลุ้นแล้วก็มารอติดตามกันนะครับว่าเจสสิก้านั้นเธอจะสามารถเดบิวต์ได้อีกครั้งในวงเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่จากรายการ Sisters Who Make Waves ซีซั่นที่ สาม หรือเปล่านะครับรวมไปถึงการคัมแบ็กของ Girl Generation ในเดือนสิงหาคมที่ใกล้จะถึงนี้ มารอติดตามแล้วก็มารอเป็นกำลังใจ support ทั้ง Girl Generation และก็ Jessica Jung กันนะครับเหล่าโซวอนทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็แวะมาอัปเดตเรื่องราวเล็กๆน้อยๆที่มีคนพูดถึงกันอยู่ในตอนนี้สำหรับ Jessica Jung นะครับและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่อง OMK KPOP ของเราไปด้วยครับ สวัสดีครับ